สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท้องฟ้าหม่นๆค่ะ และในวันที่ท้องฟ้าสีหม่นๆเทาๆ Chaya ได้นำความสวยงามสดใสของดอกไม้มาฝากค่ะ ซึ่งจะเห็นช่อดอกแข็งแรงสวยงามสะดุดตา มีทั้งสีบานเย็นแล้วก็สีชมพูอมขาว เราเรียกว่าดอก Magnolia ค่ะ ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ Magnolia Chaya ก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเติมพลังใจให้บ้านน้อยๆของ Chaya ด้วยนะคะ Chaya ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะ Magnolia เป็นสกุลไม้โบราณ ซึ่งอยู่ตระกูลเดียวกับดอกจำปี จำปา มณฑา ยี่หุบ ของเมืองไทยบ้านเราค่ะ มารับฟังความหมายของดอก Magnolia กันเลยนะคะ Magnolia เป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิง บ่งบอกถึงความสง่างาม และยังเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะความหมายดีๆ จึงเป็นที่มาของชื่อภาพยนตร์ดังเรื่อง Steel Magnolia ค่ะ Magnolia เป็นดอกไม้ที่มีรูปลักษณ์ภายนอกสวยงามละมุนตาค่ะ แต่เมื่อได้สัมผัสจะรับรู้ถึงกลีบดอกช่อที่แข็งหนาค่ะเพื่อนๆ ถึงจะโดนลมพายุกลีบดอกก็จะไม่บอบช้ำค่ะ จะร่วงหล่นก็ต่อเมื่อถึงเวลาของเขาเท่านั้น ลำต้นของ Magnolia จะเป็นสีเทา และจะมีขนาดตั้งแต่ทรงพุ่มกลางถึงลำต้นขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบผลัดใบและไม่ผลัดใบค่ะ ส่วนผิวของใบจะสักๆมือเมื่อเราสัมผัสค่ะ เขาจะออกดอกเป็นช่ออยู่ตามปลายกิ่ง และดอกช่อจะยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วค่ะ ดอกจะทยอยบานจากโคนช่อดอกถึงปลายช่อดอกค่ะ ระยะเวลาบานสวยงามจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ และเมื่อครบ สิบห้า วันกลีบดอกก็จะเริ่มร่วงหล่นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นกลีบดอกช่อดอกของเขาจะดูแข็งแรง และก็จะคล้ายๆดอกลีลาวดีของบ้านเราค่ะ จะมีกลิ่นหอมนิดๆด้วยค่ะ และมารู้จักกับชื่อที่มาของ Magnolia กันนะคะ ชื่อ Magnolia นี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแด่ศาสตราจารย์ ปีแอร์ แมกนอร์ อดีตผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์มหาลัยในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ชยาก็ได้นำความสวยงามแล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังค่ะ ชยาขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ยังเป็นเพื่อนกัน ส่วนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของชยาค่ะ แล้วก็ชยาก็จะกลับไปประมาณ สามสี่ วันนะคะ เพื่อความมั่นคงจะได้อยู่กันยาวๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ทำ YouTube ก็ให้มีความสนุกสนานค่ะ ทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ ก็อย่าได้เครียดกันนะคะ ทำเพื่อความสบายใจ ทำเพื่อความสุขของเราค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะคะ ว่าชยาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชยาหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเพลิดเพลินกับความสวยงามของดอก Magnolia ค่ะ ไว้ติดตามชมกันคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ชยาก็ขอลาไปก่อนค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย